เอฟ ซี อาจารย์ชาพามาสวน
พี่ทิพย์
พี่ทิพย์ จากผู้ประสบภัยกลายเป็น dealer ใหญ่ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
เกิดอะไรขึ้นพี่ทิพย์เราเข้าร่มหน่อยดีกว่า
กลายเป็นผู้ช่วย
เออ
อ่า
หุ้นส่วนใหญ่เลยดิ
คุณส่วนใหญ่เลยนะ
หุ้นส่วน
ใส่เลยเดี๋ยววันนี้เติมโปรแคปนะ
โปรแคป
ค่ะวันนี้เติมโปรแคปต้นละอ่าคู่ละสามกิโล
อ๋อบำรุงดอกหน่อย
ใช่ค่ะ
ได้ดอกมาแล้วเนี่ย
อ่า อืมจากที่ดอกมามาน้อย
ดอกมาน้อยบางต้นก็ยังไม่มา
ตอนนี้เริ่มเริ่มมีดอกมาเพิ่ม
เริ่มมีดอกมาเพิ่ม
อืม ก็เลยบำรุงสูตรเดิมเลยโปรแคปกับ สิงห์ใหญ่สิบสองหกสิบสอง
อ่าสิ่งใหญ่สิบสองสิบสองหกสิบสอง
สิบสองหก สิบสอง
ค่ะ
อืม คือแปลงนี้ยังไม่เคยใส่เนาะ
ยังไม่เคยใส่ค่ะ
แปลงนี้ฉีดบำรุงอย่างเดียว
ฉีดบำรุงอย่างเดียว
เปิดตาดอก
เปิดตาดอก
เปิดไหมเปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
แต่ก็แต่ก็ไม่ออก
เปิดแล้วด้วย อืม
มันออกไม่เต็มที่
เอาไม่เต็มที่อืม
อ่า
แปลงนี้ที่เรามามันก่อนที่ว่าใบ
ใช่ค่ะ
ใบไม่ค่อยเข้มไหม
ใบไม่ค่อยเข้ม
ไม่ไม่เข้ม
อืม
อ๋ออืม
แล้วก็มาเรามาแก้ไขงาน
อืม
แก้ไขงาน
ให้ดอกออก
ก็คือพอดอกไม่เต็มพี่ทิพย์ก็โทรหาอาจารย์ชา
อ๋อ
ปรึกษา เพราะเห็นของอาจารย์ชาดอกมาเยอะดอกมาเต็ม
ตอนนี้กลายเป็นทนายในกลุ่มไปแล้ว
ดอก ดอกมาเหลือเฟือ
ทนาย
ใครมีปัญหานี่โทรหา
ปรึกษาได้
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็นี่พี่ทิพย์ก็ฉีดไปสองรอบ
อืม
แต่วันนี้ก็คือมาใช้ ปรับสภาพ ดินด้วยโปรแคป
อืม
ต้นละสามกิโล
ครับก็ตัวนี้เป็นทั้งปรับสภาพแล้วก็เติมธาตุอาหารรองให้
ใช่
ค่ะ
มันครบ
ค่ะ
บวกแคลเซียมโบรอน
โบรอน
ค่ะ
ครบเลยนี่นี่ตัวเก่งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอุ้ยนี่เริ่มใส่แล้วขาวๆปิวมาหาเราแล้วนะ
เสร็จแล้ว
เอฟ ซี เออเราขยับมาตรงต้นนี้หน่อยว่ะหลบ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 ลมนิดนึง เพราะว่าลมน่าจะพัดไปทางนู้น อ๋อที่พี่ทิพย์บอกว่าดอกออกมาค่อนข้างจะน้อยเนาะ
ค่ะ
ต้นเราเล็กด้วยนี่นี่
ใช่ค่ะ
ต้นเล็กก็เอาแล้วนะ
มัน เอาละ <laughs> ได้อายุละ
<laughs> อ่านี่กล้องเรามาต้นที่เขาหว่านนี่ประมาณนี้เลยโคกๆนี่นะ อ่านี่อันนี้หว่านถูกต้อง
ค่ะ
เต็มโคกพอดีเลย
อืม
อืม นั่นสาดเป็นข้าวสารเสกเลยนะ ตรงนั้นนะเป็นข้าวสารเสกเลยนะ อันนี้เราฉีดไปกี่รอบแล้วพี่ทิพย์
ฉีดท้องกิ่งไปสองรอบ
มีมาเพิ่มไหมยัง
มีมีมาเพิ่ม
ตุ่มนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่รู้กล้องเห็นมาตุ่มน้อยๆเนี่ยมาแล้ว อุ้ยแต่รอบนี้รอบนี้ถี่แล้วนะ
ค่ะ
แทบทุกข้อนะ
ออกเยอะแล้ว
ตอนนี้มาทุกข้อไอ้ใหญ่ๆนี่คือรุ่นเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ว่ามามานี่ห่างๆนี่ มาห่างๆ
เมื่อก่อนมันเหมือนกับว่ามัน มันเหมือนกับ จะออกแต่ไม่ออกอ่ะมันทำท่าอยู่นานเหลือเกิน
อ่ะ ทำท่ามันตั้งท่านานไปหน่อย
<laughs> ใช่ตั้งท่านานมากจนเจ้าของใจไม่ดี
อืม ดีไม่ดีเผลอแป๊บเดียวแหลมมาเลย
ใช่
<laughs> กลายเป็นใบเรียบร้อย
ที่ออกก็ที่ออกก็แหลมเมื่อก่อนนะที่ออกก็แหลม
อ๋อ
แต่พอมาเจอผึ้งเนี่ยกลายเป็น กลมเฉย
อื
<laughs> เป็นตาดอกเฉย
ม ต้องเขาเรียกว่าสูตรสูตรอาจารย์ชา
ค่ะ
ใช่ จัด
ตอนนี้เขาเรียกสูตรอาจารย์ชาหมดแล้ว
<laughs> สูตรอาจารย์ชา
อาจารย์ชาโมเดล
อาจารย์ชานี่นี่
ใช้ซานโฮ
โชว์เพื่อนหน่อย
อืม
นี่ตัวเก่ง อันนี้เราสังเกตเห็นนี่คือมีตุ่มตามมาเพิ่ม
ใช่ค่ะ มีทุกข้อเลย
มีทุกข้อเลยนะกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูดีกว่าเพราะตอนนี้ยังน่ารักอยู่
อืม อืม
ใช่
ใช่ใช่
แต่ทรงเขาเนี่ยก็ไม่แหลมแล้วนะ
ค่ะ
ทรงนี้จะออกเป็นเป็นดอกแล้ว
อืม
โอ้ นี่เราเหมือนเป็นแปลงตัวอย่างได้เลยนะ
ใช่ค่ะ เริ่มหายเครียดเรื่องดอกแล้วตอนแรกเครียดมาก
อ่า ตอนแรกกับมือไก่หน้าผาก
เครียดมาก
มือเดียวไม่พอ
เมื่อ
สองมือ
สองมือ
เผลอๆตีนด้วย
เอามารวมไว้หนวดตรงหน้าผากเรา
เอามาเร็ว
เอามารวมที่หน้าผาก
ใช่
ตอนนี้เอาลงหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาลงมาแล้ว
ถ้าเห็นตุ่มตาวันนี้เราเราบำรุงได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอยาวสักนิดนึงเราค่อยเพิ่มน้ำเพราะวันก่อนมาเรามาดูน้ำพิทิพย์อาจจะตีไปไหนก็ไม่รู้นะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็มีการให้ปรับปรับน้ำเพิ่มนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นว่าตีวงกว้างให้มันให้มันทั่ว
ค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นสองรอบ
ใช่
เช้าสี่สิบนาทีเย็นสี่สิบนาที
อ่า ต้องเพิ่มหน่อยเพราะว่าอากาศเริ่มเริ่มโหดร้ายแล้ว
อากาศ ใช่
อืม
อากาศเริ่มทรมานมากตอนนี้
ใช่ใช่
เอฟ ซี ฮะ
อากาศร้อน
อากาศร้อน
ร้อนอบอ้าวตอนเย็นฝนตก
อืม ร้อนอบอ้าวเลย อืม
ค่อนข้างแบบสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงห่างนะ
ใช่
ตอนเย็นฝนตก
นะ
กลางวันนี้ร้อนจัด
ก็มีผลต่อดอกโดยตรงนะ
ใช่ใช่
บางทีตุ่มตาอาจจะฝ่อ
อืม
หรือออกมาแล้วฝ่อ
ฟอ
ค่ะ
เพราะว่าอากาศร้อน
อืม
หรืออีกช่วงหนึ่งเลยสำคัญพวกหางแย้ชอบร่วง
อืมค่ะ
อากาศร้อนๆนี่
อืม
ทิ้งตัวอย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นไร
อืม
อืม
เออ นะ เดี๋ยว อันนี้ก็คือกี่ต้นครับ พี่ทิพย์
เอ่อสามร้อยสี่สิบต้น ร้อยเจ็ดสิบต้นคู่
อ๋อมันมันเป็นมันเป็นโคก
ค่ะโคกสามร้อยเจ็ดสิบเอ้ยร้อยเจ็ดสิบต้นคู่
ร้อยเจ็ดสิบโคก
ร้อยเจ็ดสิบโคก
โคกอ่าร้อยเจ็ดสิบโคก
อ่าโคกละสองต้น เอฟ ซี
อืมค่ะ
ต้น
อืมตอนนี้เราสำรวจหมดยังว่ามันเริ่มเริ่มมา
ออกออกเพิ่มขึ้นเพราะลูกน้องรดน้ำเนี่ยถามเขาเขาบอกว่าออกออกเพิ่มขึ้น
ออกเพิ่มขึ้น อื ม ถ้าเย็นๆเราจะเดินให้ดูอยู่ใน เอฟ ซี ตอนนี้ ตอนนี้แดดค่อนข้างจะแรง <laughs> นะแต่ภาพรวมคือเราเราให้ลูกน้องเรารายงานตลอดนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ลูกน้องเริ่มยิ้มแล้ว
ค่ะยิ้มออกแล้วลูกน้อง
เพราะว่าลูกน้องถ้าไม่ได้ดอกลูกน้องก็ไม่ได้เงินเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
<laughs> ลูกน้องก็เครียดนะ
เครียดเหมือนเลย
เหรอ
เจ้าของกินลมเลย
<laughs>
ลูกน้องกินลม
อ่าก็เดี๋ยวเราเก็บภาพให้ เอฟ ซี ดูอันนี้ใส่โปรแคปแล้วเดี๋ยวจะมีการหว่านสิงห์ใหญ่ สิบสอง สิบสองเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะต้นละสองกิโลค่ะ
ขึ้นน้ำเลย สองกิโลนะเห็นว่าพี่ทิพย์นี่เริ่มมีสมาชิก ที่
ใช่
ใช่ค่ะ
มีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ให้ความสนใจแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปแก้งานให้เขาหน่อย
อืม
ค่ะ เพราะเหมือนปัญหาเหมือนที่พี่ทิพย์เจอเนี่ยก็มีอีกหลายคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราเราเจอของดีแล้ว
อ่า
ก็ อยากจะไปบอกให้เขาได้หายเครียดเหมือนกัน
ให้หายเครียดเหมือนเรา
อ่าค่ะ เพราะว่าปีนึงเนาะผ่านไปมันก็ถ้าไม่ได้มันก็เสียเวลา
อ่า
เพราะต้นทุนก็ลงกันไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสนี้แหละมันก็มีเวลาแค่สี่ห้าเดือนเนี้ย
อืม
มันต้องรีบแล้ว
อืม
แล้วของพี่ทิพย์เนี่ยพอได้ผลแบบนี้พี่ทิพย์ก็จะไปบอกต่อเพื่อนๆ
อืมเห็นว่าเมื่อกี้นั่งรถมาก็มีข่าวดี
ใช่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 มีโทรมาระหว่างทางว่า ออกดอกจนข้างบ้านอิจฉา
เดี๋ยวเราต้องไปเยี่ยมหน่อยนะ
ต้องไปเดี๋ยวต้องไป
<laughs> ออกจนข้างบ้านอิจฉา
สมาชิกนี่ เรายังเยี่ยมไม่ครบเลย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปไหว้
อืม
ตาไข่
อ่า
สวนอยู่ข้าง
อ๋อไว้ลูกพี่ลูกพี่หน่อย
ใช่ใช่
สวนสวนอยู่ข้าง วัดตาไข่
<laughs> อ่า
วอเราต้องเอาไก่ไปด้วยทั้งนั้น
ไป
นั่นแหละ
<laughs> ไปดูว่าเพื่อนอิจฉายังไงนะ
ไปดูอิจฉายังไงนะ เอฟ ซี แล้วเดี๋ยว
ออกดอกสวยมาก
พี่ พี่ทิพย์
ออกดอกสวยมาก
เขาบอก
อืมเดี๋ยวเราก็จะมีสมาชิกเพิ่มไปเรื่อยนะ เอฟ ซีเดี๋ยวเราจะไป
ค่ะ
ใช่
เยี่ยมกันโดยตอนนี้เป็นคณะใหญ่แล้วนะ
อืม
เป็น leader รายใหญ่เลยนะที่ท่าศาลา
ใช่
แต่ว่าก็บริการทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องดอก
อืมอืม
อ่าพี่ทิพย์บอกไล่เลยว่าต้องให้พึ่งเข้าสวน
ได้แล้วก็จะหายังไงล่ะเขามีเบอร์ให้เขาติดต่อไหมพี่ทิพย์
อืม ใช่ อ่าเบอร์โทรพี่ทิพย์นะคะศูนย์
อ่าเบอร์พี่ทิพย์
แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง สี่ แล้วท่านจะได้ดอกได้ดั่งใจ
อืม
แล้วก็
อ่า
อืม
เบอร์อาจารย์ชา
ของอาจารย์ชา
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าห้าหกศูนย์สามสองสอง
อ่า
ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
เก้าห้าหกศูนย์สามสองสอง
อ่านี่กลายเป็นกลาย
อ่าโอเค
งวดที่
เป็น
งวดที่ออก
งวดที่ออกนะ
อ่า
ตอนนี้มาเป็นคู่หูซานโฮแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้ท่านประธานจดเบอร์แล้วเมื่อกี้
อ่า
เดี๋ยวโทรหาซะหน่อย เอฟ ซี เดี๋ยวเรามีแปลงอีกต้องมาเยี่ยมนะเดี๋ยวแปลงนี้เราเก็บบรรยากาศให้ดูแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วรอชมคลิปหน้าของพี่ทิพย์กับอาจารย์ชานะครับทีนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบาย
บ๊ายบาย
นะเดี๋ยวเรามาติดตามช่วงเราขึ้นน้ำหน่อยจะได้ยาวๆนะ
ค่ะค่ะ
เอฟ ซี นะไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ